อย่างไรครับเจอลงลำตัวและเข่าตามครับของบัวขาวครับเข้าเป้าครับมาทุกซ้ายครับ โผล่เข้าในครับเสียบซ้ายไปครับบัวขาวบิดเหลี่ยมลงไปบิดหมัดซ้ายเต็มหน้าครับเป็นแข้งขวานี้ครับเต็มลำตัวและแข้งซ้ายหน้าครับนะครับสำหรับซาโตะเจอแข้งขวาหลุดปุ๊บโดนลงโทษนะครับแข้งขวาบัวขาวครับทุกซ้ายและแข้งขวาบัวขาวครับ ตัดล่างร่วงลงไปครับแสนเชิงสองหมัดครับขอเสนอคู่มวยระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆนะครับจะปะทะโยชิฮิโร่ซาโตะครับ ชกในศึกแม็กมวยไทยแชมเปี้ยนชิพนะครับมาดูในยกที่หนึ่งครับณเมืองเซนไดประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นถิ่นของซาโตะครับแต่เป็นรายการของคนไทยนะครับตัดล่างลงไปครับบัวขาว
ส่วนสูง
ขยับเข้าหาชกกันในพิกัดเจ็ดสิบสองกิโลกรัมนะครับ
มวยหญิงครับ
ถีบยันมาซาโตะแข้งซ้ายเจอตัดล่างของบัวขาวอีกแล้วครับ บัวขาวนี่เสียเปรียบสูงถึงสิบสองเซนนะครับ ขยับเข้าไปครับ
ในรูปแบบ เค วัน
ช่วงชกนี้เสียเปรียบบานเลยนะครับ
ตีเข่าครับ
เบียดเข้าหาบัวขาว
มวยไทย
อย่างไรครับหมัดและสับขามาครับ
เครื่องนะครับ
ของซาโตะนะครับ
แต่ว่าจำนวนยก
ขยับเข้าไปแทงเข่าซ้ายครับบัวขาวยังไงครับดันออกไปครับ
ภายในสามยกก็
ไฟนี้เป็นภาคที่สี่ที่ทั้งคู่เจอกันนะครับ สามภาคก่อนหน้าเป็นบัวขาวชนะมาได้สองครั้งครับน็อกหนึ่งคะแนนหนึ่งนะครับแต่ภาคล่าสุดในปีห้าหนึ่งครับเป็นซาโตะน็อกบัวขาวมานะครับ
เมื่อปีสองพัน
แข้งซ้ายของบัวขาวครับแล้วก็เป็นการแพ้น็อกครั้งแรกในชีวิตการชกมวยของบัวขาวด้วยครับก็ต้องคาใจเป็นธรรมดาครับ
ใจครับว่า
เบียดเข้าหาหมัดมาและเข่าของซาโตะนะครับเจอบิดเหลี่ยมลงไปครับ
เรียมกระตุกของ
ก็ได้ลูกเก่าครับบัวขาว ก็สามภาคก่อนหน้านะครับเป็นการชกคิกบ็อกซิ่งทั้งหมดครับ
ซ้อมมาเป็น
แต่ภาคนี้เป็นมวยไทยนะครับ
หมายมั่น
โน้มคอตีเข่าสบายครับใช้ศอกได้นะครับเบียดเข้าไปบัวขาว
คิดหมัด
ขยับเข้าหาแข้งซ้ายหน้ามาเจอตัดล่างอีกแล้วครับ ล้มลงไปทั้งคู่นะครับแต่ว่าบัวขาวอยู่บนครับ
แข็งแกร่งของบัว
แม็กมวยไทยในศึกนี้นะครับได้ไปจัดที่ญี่ปุ่นครับ
ต้อง
มีคู่หนึ่งที่น่าสนใจก็เอกประชานะครับ
จิ้มลำ
ชนะนักชกเจ้าถิ่นไปแล้วเบียดเข้าหาบัวขาวหมัดมาซาโตะ
สีนะครับ
ขยับเข้าไปครับ อย่างไรครับเจอลงลำตัวและเข่าตามครับของบัวขาวครับ
เป็น
มวยสูงๆนี่ต้องเล่นท้องเล่นขานะครับ ขยับเข้าหาบัวขาวพยายามจะถีบหน้ามาครับซาโตะเจอถีบคืนของบัวขาว
ครับที
เนี่ยมันหยามกันยอมได้ที่ไหนครับหมัดมาครับซาโตะเจอบิดเหลี่ยม
แม่
อย่างไรครับจังหวะนี้
กระตุกลูก
ก็กติกามวยไทยนะครับหักเหลี่ยมนี้ได้ครับ
ตัวช่วย ดีครับคุณแม่นคร
หมัดมาครับซาโตะขยับเข้าหาแข้งซ้ายของบัวขาวยังไม่เข้าครับ
นี่คือศิลปะมวย นะครับยังเรียนแบบ
เบียดเข้าไปครับ สูงใหญ่กว่าบานเลยนะครับ
ไม่ใช่ง่าย
หมัดขวาของบัวขาว
อย่างดี
ยังไม่เข้าเป้าครับมาทุกซ้ายครับ
โดนครับซาโตะ
โผล่เข้าในครับเสียบซ้ายไปครับบัวขาวบิดเหลี่ยมลงไปอีกแล้วครับ
ยัง
ดูครับเขาแก้เหลี่ยมไม่เป็นนะครับ
ไม่น่าเชื่อครับ
เจอลูกกระตุกลูกบิดหมัดซ้ายเต็มหน้าครับ
ฮุกซ้ายครับ
ซ้ายครับ
ต่อยอ้อม
แต่ยังไม่มีอาการครับนิ่งมากครับซาโตะ
หมัดเก่งของชาติชาย
หมัดมาบล็อกได้ครับบัวขาว เบียดเข้าไปครับสับขาครับซาโตะ
บัวขาวครับ
ขยับเข้าหาซาโตะนี่ดีกรีไม่ธรรมดานะครับการผ่านมวยก็ไม่ธรรมดาครับเคยชนะเก้าล้านเก้าวิชิตนะครับยอดมวยไทยปีสี่หนึ่งมาแล้วครับ
ในวงการ
แล้วก็แย่งแชมป์โลกมาได้นะครับชนะถึงสองศูนย์สองครั้งครับ
ครับที่มีค่าตัวถึงแสนบาท
ขยับเข้าไปครับ ถีบยันมาซาโตะ ตัดล่างของบัวขาวอีกแล้วครับมีหนำซ้ำครับช่วงราวๆปี สี่สิบสี่ถึงสี่สิบเจ็ดนะครับก็มาชกที่สนามลุมพินีหลายต่อหลายครั้งครับ
ขวาอีกที
ก็ในประเทศไทยนะครับ
โดนแล้ว
อย่างไรครับกรรมการแยกก่อนครับจังหวะนี้เป็นดีกรีแชมป์นะครับ เอ เจ เอฟ เค ครับ
กินกายกัน
แชมป์ ไอ เอส เค เอ ครับหมัดขวางบัวขาว
ยี่สระครับ
ขยับเข้าไปครับ
ต่อยหมัดขวานั้นไม่
แล้วก็เป็นนักชกรางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะครับของ เอ็น เจ เค เอฟ ครับ ก็หมดยกแรกครับ
ชมโฆษณา
ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ เค วัน นะครับ อินเจแปนนะครับในประเทศญี่ปุ่นนะครับคว้าได้ถึงสองปีซ้อนนะครับแต่เวิร์แม็กนี่ไม่เคยคว้าได้นะครับ ผิดกับบัวขาวครับที่คว้าได้ถึงสองปีซ้อนนะครับในระดับโลกครับ ยังไงครับหมัดขวาไม่เข้าครับหมัดของบัวขาวนะครับ เป็นดีกรีแชมป์ ดับเบิลยู เค เอ ครับ
เรา
ชิงได้จากเก้าล้านเก้าวิชิตนะครับหมัดและสับขามาครับ
ด้วยครับแต่
ขยับเข้าหาแข้งขวาของซาโตะครับบัวขาวยังไงครับแข้งขวาขึ้นไปครับ
ตอน
ยังไม่ชัดเจนแข้งขวานี้ครับเต็มลำตัวและแข้งซ้ายหน้าครับ
อ้าวครับ
ซ้ายหน้าขวาหลังนี่ออกได้หนักหน่วงเหมือนกันนะบัวขาวตัดล่าง เจอจับขาและตัดลงไปของบัวขาวครับ
หลังเท้า
เป็นดีกรีแชมป์ ดับเบิลยู พี เค ซี นะครับ
ซ้ายทั้งขวา
ในรูปแบบมวยไทยครับสำหรับซาโตะเจอแข้งขวาหลุดปุ๊บโดนลงโทษนะครับแข้งขวาของบัวขาวครับก็เก็บความแค้นมาเต็มเหนียวครับระยะเวลารวมๆห้าปีนะครับนับจากไฟนี้ครับแข้งซ้ายหน้าของบัวขาวครับ ไล่แขนไว้ครับ กรรมการก็แกะแยกก่อนนะครับ และยังได้ชกในกติกาที่ตัวเองถนัดครับแข้งเข่าของบัวขาวครับตีเข่าไปครับ
เจนครับ
มาทุกซ้ายแล้วแข้งขวาของบัวขาวครับ
ยังกับน้ากับ
ตัดล่างล่วงลงไปครับ
สวยงามครับลอยละล่องซาโต
ดูครับ ชักล้มบ่อยครับ
นะก่อน
เห็น
หมัดขวามาซาโตะ
วันนี้บัวขาว
ล้มบ่อยนี่ก็เสียแรงนะครับ
สมบูรณ์แบบอีกครั้ง
ขยับเดินเข้าไปครับหมัดหนึ่งสองบัวขาวครับแข้งขวาตามไม่เข้าครับบัวขาวตัดล่างลงไปครับแต่ตัดล่างนี่ล่วงแน่ๆครับตัดยังไงก็ล่วงครับ
แอนห้าปีครับ
เบียดเข้าไปครับ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ขยับเข้าหาหมัดซ้ายของบัวขาวบวกครับหมัดขวายังไม่เข้านะครับ
เห็นทุกอย่างแล้วนะครับ
ถีบยันหน้าขาบัวขาวพยายามจะบวกหมัดกันครับ
เป็นทั้ง เป็นทั้ง
บวกหมัดขวามาครับซาโตะต้องระวังนะครับแข้งขวาบัวขาวและหมัดขวา
เป็นครับผู้บรรยาย
แต่ถ้าพูดกันตามตรงนะไฟที่บัวขาวแพ้น็อกมา
จบเลยครับ
ในภาคที่สามนะแข้งซ้ายหน้าบัวขาว ตัดล่างลงไปครับ
ดอกนี้
ไฟนั้นถ้าพูดตรงๆนะบัวขาวนี่ร่างกายไม่สมบูรณ์ครับ
หงายผึ่งเลย
แต่เนื่องปัญหาอะไรก็ตามแต่ครับ
วันนี้
ทำให้ถอนชกไม่ได้นะครับ
นั้นครับ
ก็เลยแพ้น็อกไปครับตัดล่างอีกแล้วครับล้มบ่อยเหลือเกินครับเขาก็โหนไม่เป็นแก้ไม่เป็นนะครับซาโตะ
ยังเดินครับ
ถ้ามวยไทยก็รู้กันดีครับว่าต้องแก้ยังไงนะครับแทงเขาขวาไปครับบัวขาว
เออขาว
กรรมการก็แกะแยกก่อนครับจังหวะนี้ เบียดเข้าหาถีบนำไปครับ
ใช้ได้แบบครบ
แทงเข้าขวาครับของบัวขาวครับ
อาจจะห้ามบาง
เข้าในยังไงครับ
วุฒครับ
เป็นอันตราย
ซาโตะนี่หัดคิกบ็อกซิ่งตั้งแต่เด็กๆนะครับ
ผล
อยู่ราวๆสิบสอง สิบสามนี่หัดแล้วครับ อย่างไรครับแข้งซ้ายหน้าบัวขาวครับ
ชาวญี่ปุ่น
ก็พื้นฐานก็คิกบ็อกซิ่งนะครับ
แฟน
เบียดเข้าไปครับส่วนบัวขาวของเราก็แน่นอนครับมวยไทยขนาดแท้ครับ สับขาครับบัวขาว แทงเข่ามาครับจังหวะนี้กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ
ก็หลายปีก่อนนะครับ
เบียดเข้าหา
หลังจากที่
ตัดล่างลงไม่ลงครับล้มลงไปทั้งคู่นะครับ
เจอหักล้มเหมือนกัน
ลูกนี้ครับคนหนึ่งตัดล่างคนหนึ่งบิดบนครับ
ใจทับไปด้วย
ลุกขึ้นมาทั้งคู่ครับขยับเข้าหาเข้าในยังไงครับ เหน็บเข่ากันไปครับ
บัวขาวนั้น
ส่วนบัวขาวชั่วโมงนั้นนะครับถือว่าร้อนแรงจริงๆครับชนะติดต่อกันมาราวๆสี่ปีกว่าครับ
นี่ครับเด้ง
ถ้าคิดเป็นไฟก็ยี่สิบสามไฟครับ
มีจังหวะโชว์
ถือว่าสดแรงมากครับวัยสามสิบเอ็ดของบัวขาวนะครับทั้งประสบการณ์เอ่ยครับทั้งร่างกายเอ่ยครับอย่างไรตัดล่างลงไปบัวขาว
เกี่ยวอ่ะ เจอบ่อยเหลือเกินครับซาโตะ
ขยับเข้าไปครับก็หมดยกที่สองนะครับ
สองพักอีกครั้งหนึ่ง
มาชมจังหวะภาพช้า
ไปดูภาพช้าๆชัดๆครับ
แข้งขวาหลุดไปครับ
เป็นช่องน้ำดื่มตรา
มาดูกันต่อยกสุดท้ายครับ กำหนดชกสามยกนะครับแข้งซ้ายหน้าของบัวขาวครับ
นาทีครับบัว
พยายามจะบวกหมัดครับซาโตะ
คู่ปรับเก่าซาโตะ
ยังไงครับเจอแข้งซ้ายหน้าดักครับ
ซาโตะ
ช่วงแขนเขานี่ยาวมากนะครับซาโตะสองเมตรครับ
ได้
หมัดหนึ่งสองมาครับซาโตะ ยังไม่ชัดเจนนะครับหมัดของซาโตะครับ กรรมการก็แยกก่อนครับ
ใหญ่มาก
เบียดเข้าหาหมัดฮุกซ้ายของบัวขาวครับหมัดซ้ายบวกครับและถีบยัน
ครับแล้วถีบ
หมัดซ้ายครับ
นะครับไม่ให้เข้ามาใกล้
และถีบยันครับบัวขาว
สไนเปอร์บูเก้นนะครับ
ถีบยันไว้ครับและเข่าดักของบัวขาวครับ ตัดล่างอย่างไงครับ ชักไม่ล้มครับรู้ทันครับเจอหมัดของซาโตะเหมือนกันครับ
โตะแต่ว่า
กรรมการก็แกะแยกก่อนนะครับ
แบบมวยไทยเต็มรูป
เบียดเข้าหาครับ
ไม่ใช่แบบ เค วัน สมัยเก่า
อย่างไรครับจังหวะนี้
การตัวการกระตุก
เข้าในกรรมการก็แยกก่อนนะครับ
ก็ถือว่า
ชั่วโมงนั้นนี่ถือว่าร้อนแรงจริงๆครับ สำหรับบัวขาวนะครับหลังจากโดนปล้นชัยจากแอนดี้ชาวเวอร์นะครับในปีห้าสองครับก็ไม่แพ้ใครเลยครับ
ไทยก็
หมัดและเข่าของบัวขาวครับ
ผู้ชกที่แข็ง
ขยับเข้าหากระแทกยับมาครับซาโตะเข้าในเจอพลิกเหลี่ยมครับ
การของชาวต่างชาตินั้น
ตีเข่าขวาไปครับ
คุณครับ
กรรมการก็แกะแยกก่อนนะครับ
ไม้มวยไทย
เบียดเข้าหาแข้งขวาของบัวขาวเต็มๆครับแข้งนี้
สนาม ไม่น่าเชื่อครับ
ส่วนซาโตะนะครับการผ่าน kickboxing โลกก็ถือว่าไม่ธรรมดาแข้งซ้ายของบัวขาวครับ
มาก
ก็เคยชนะอัลเบิร์ตเขานะครับแชมป์เค
การติดตาม
วัน World Max คนแรกครับมาแล้วด้วยครับสำหรับซาโตะนะครับ
ด้วยความ
ก็ปะทะพวกจอร์จิโอเปโตเซียนครับ
บัวขาว
แอนดี้ชาวเวอร์มาแล้วครับสำหรับซาโตะนะครับ
ที่ นั้นค่อนข้างจะลำบาก
กรรมการก็แกะแยกก่อนครับ
นาทีนี้
เบียดเข้าหาบัวขาว
ชก
แข้งซ้ายของบัวขาวครับ
ได้ครับคุณ
ต้องระวังหมัดครับแข้งขวาสูงครับ
มี
เขี่ยขาไปครับ
หลายอย่าง
เข้าใน
พรีเซนเตอร์สินค้า
ยังไงครับกอดกันบ่อยเหลือเกินครับ
เราเห็น
กรรมการก็แกะแยกก่อนนะครับ
เป็นโปรโมเตอร์เป็นหัวหน้าค่าย
เบียดเข้าหาขยับเข้าไปครับหมัดมาไม่โดนครับ
นี่ยัง ครับ
เป็นนักมวยที่ทำ
บัวขาวไล่แขนครับ
เด็กนักมวยไทยหลายคนครับ
กรรมการก็แยกก่อนครับ
พบความสำเร็จ
เบียดเข้ามาซาโตะ
ประเทศ มีโอกาส
ตัดล่างลงไม่ลงครับไม่ลงครับ
ตัว
ถือเป็นตัวอย่างเป็น เรียกว่าถ้าพูดภาษา
ประกบในนี่เห็นเลยนะครับว่า
ครับของ
สูงยาวกว่าชัดเจนครับแข้งขวางบัวขาวครับ
ใหม่
ก็เป็นต้น
และรัดเอวยังไงครับ
สำหรับ
พยายามจะเหน็บเข่าครับแล้วโผล่เข้ากอดครับจังหวะนี้
มาชกมวยไทย
ก็
ก็เป็นขวัญใจชาวญี่ปุ่นครับ
ครับค่ายบัญชา
ไปชกที่นั่นเสียงเฮนี่ก็กระหึ่มครับแข้งซ้ายครับและบิดเหลี่ยมลงไปครับบัวขาว
ต่อ เร็วๆนี้นะครับเนื่องจาก
ก็ล้มลงไปทั้งคู่นะครับแต่ว่าบัวขาวอยู่บนครับ
ค่ายของบัว
ได้ทิ้งน้ำหนักลงไปนะครับ
ไปญี่ปุ่นนะ ครับที่เมืองเซนได
ขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับซาโตะก็ยังไม่ท้อเจอเข่าดักของบัวขาว
คลินิก ไทยให้กับเยาวชน
เข่านี้ทำได้ดีครับ
พ่อแม่ประสบ
หมัดหลุดนี่เจอเข่าเต็มๆนะครับ
ก็ไปทัน
เบียดเข้าหาถีบยันครับบัวขาว
ครับปลายยก
ขยับเข้าไปตัดล่างอย่างไงครับ
ตอนนี้เลือดแตก
เข้าในเจอพลิกบ้างครับ
นะครับ
ซาโตะแข้งขวางบัวขาวครับ
อืม
ก็หมดยกนะครับ
ลงเลยครับแข้ง
เดี๋ยวมารอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ
ท่านครับ
ว่าใครจะคว้าชัยไปครับ
แล้วก็ทีมงานกองเชียร์ครับ พออกพอใจครับ
ก็ไม่มีปัญหาเป็นบัวขาวที่คว้าชัยไปได้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ